I just wanna see the light.
เอาละครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม จำลองการตกปลาเช่นเดิมนะฮะเช่นเดิมนะฮะวันนี้เราก็มา ทำเหมือน ทำตามสัญญาที่เหมือนที่บอก EP ที่แล้วนะฮะที่เราจะมาปลดล็อกเกาะใหม่ ไม่ใช่ปลดล็อกเกาะใหม่นะ ปลดล็อกที่รับของพีระมิดนะฮะก็ ฝาก สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ที่เข้ามารับชม นี่เรากำลังบินไป เกาะนี้นะฮะ เกาะทะเลทราย นี่ผมได้ quest มาแล้วนะฮะท่านผู้ชม มันครั้งนี้ มัน ผมว่าถ้าเกิดผมเล่นเกมนี้ เกม Roblox เสร็จแบบนี้เสร็จซีรีส์นี้เสร็จผมก็น่าจะไปเล่น เกม Speed Drifter นะฮะน่าจะโหลดมาเล่นดู นี่นะฮะ เลยผมจะบอกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมมันจะมี quest ตรงนี้ นะฮะแล้วก็คุณต้อง รับ quest แล้วก็ รับ quest แล้วก็ ไป รับ quest แล้วก็ไปหาซีกดาวพวกเนี้ยทั่วเกาะของทะเลทรายน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่พอรอบหน้าประตูก็จะเปิดแล้วทุกคนก็จะเห็น คราดอน ให้เนี่ยไอคอสไอบี แล้วก็คุยกับมันแบบโฉงเฉงโฉงเฉงเนี่ยนะฮะ จริงไม่ต้องคุยก็ได้หรอก คุยเป็นเพื่อนกันได้เราก็มาถึงตรงสวิตช์นี่ฮะแล้วก็กด นะฮะ EP นี้เราก็จะมาสอนวิธีทำ quest ในพีระมิดแล้วก็วิธีเข้านะ แต่ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใด ก็ขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณฟังไม่เข้าใจก็ไปดูช่องอื่นก็ได้ผมไม่ว่าดิ แต่กดไลค์ช่องไว้ก่อนนะฮะ มาแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปทำ quest ตรงนู้นด้วยมันจะมี mark จุดไว้ตรงนี้นะฮะให้คุย นี่ที่ตกปลานี่ผมจำได้ผมทำ quest นานมาก quest สูงๆนี้ผมรู้เลย ห้องอะไรว่าละห้องมีต้นไม้ นี่นะฮะถึงแล้วนะฮะ สายไฟพัง เดี๋ยวเราจะมาทำ quest กันเลยนะฮะ quest นี้ทุกคนเห็นไหม สายฟ้าสายฟ้าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็ ตัว x ตัว x ดวงดาวดวงดาว เส้นขีดตรงขีดตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะเนี่ยเราต้องลากอย่างนี้เห็นไหม ใช่ฮะ เฮ้ยเลื่อนผิด สวยละ เดี๋ยวเราต้องแก้กันนะ เดี๋ยวเราต้องแก้ quest กันก่อนนะผมทำผิด หรือเปล่า เรามาทำใหม่ดีกว่า โอ้โห ผมแก้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อิสะ ผมต้องทำไงวะ เปลี่ยนขอเปลี่ยนนะฮะยากเกิน โอเคได้ไหมนะฮะ โอ้โห ค้างอีกแล้ว บั๊กอีกแล้วไอ้เกมกระจอก เฮ้ยบ้าละเกม นะฮะโอ้โหติดละ ยอดสุดจริงๆ เป็นหนึ่งนะ โอเคกลับมาแล้ว ต้องทำไงวะ ยากจริง เปลี่ยนกัน <laughs> ยากเกินนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ทำไม่ได้วะ เหลือช่องเดียว รู้ละ นี่ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับไฟติดทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกว่าจะได้ ประตูเปิดแล้วนะฮะ นี่เปิดแล้ว ตกกันเลย โอ้กว่าจะมาได้ ไม่ใช่มันก็ง่ายอยู่นะ แต่ถ้าผมจะบอกอย่างนึงถ้าเกิดว่าคุณใส่ดาวใช่ไหม มันก็น่าจะใส่ได้ตลอดเลยแหละ ไม่ใช่ใส่ได้ตลอดแหละหมายถึงว่า คุณจะสามารถเข้ามาที่นี่ได้ตลอดแล้วก็ ผมจะ สามารถเข้ามานี้ได้ตลอดถ้าเกิดใส่ดาวอยู่แล้วนะแต่ว่าข้อดีของที่นี่คือ มันก็ขายได้เงินดีนั่นแหละ แล้วก็ มันสามารถตกในน้ำได้นะฮะ นั่นแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันเลย โอเคนะฮะ แล้วก็ มานะฮะ นี่ผมก็ตกนอกรอบไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้40ตัวโอ้ผมได้ฮิวส์มาตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> ผมได้ฮิวส์ มาตัวหนึ่งแล้วก็เวลา ของที่นี่ก็ ที่เราอยู่ได้นะฮะแบบ cross ประตูมันจะปิดแบบ cross in ประมาณ43นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ42เรียบร้อยนะฮะ นี่ผมจะบอกสูตรของผมในการตกนะฮะ ก็คือปกติถ้าเราอยู่ในนู้นใช่ไหม ต้องอะแบบตกอยู่แล้วต้องเอาหน้าจุ่มไปเงี้ยถึงจะเห็นปลาแบบสมมติว่า อยากได้แบบโอ้อยากได้ mythic แบบได้แบบ mythic อย่างเดียว legendary อย่างเดียวไม่เอา common ไม่เอา rare ใช่ไหมฮะแล้วก็แค่แบบ ตกปลาเปาะพอลงน้ำปุ๊บเราก็ เอาหน้าจุ่มไปที่เหยื่อที่เราตกไว้อะ แล้วเราก็จะเห็นปลาแล้วอยากได้ปลาเราก็กดตามนั้นเลย ใช่ฮะแล้วก็สูตรของที่นี่ก็คือ ไม่ต้องทำแล้วซัดเข้าหากำแพง ก็ได้นะฮะแล้วก็ดูแค่นี้พอไม่ต้องเอาหน้าจุ่มนะฮะคือมันเรืองแสง แล้วก็ดูแบบมันลอยน้ำนี่แหละแล้วผมอยากจะบอกว่าที่ถ้าเป็นปกติก็ลงไปตกในน้ำไม่ได้ใช่ไหมฮะที่เราตกได้นะฮะน้ำสารเคมี น้ำสารเคมีฮะลงอาจจะเป็นอัมพาตตายได้เลยนะ หยอกหยอกหยอกนั่นเป็นเกมนะฮะ แล้วก็ตกกันอย่างชิวๆนะฮะ ก็ตกไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรมาก เนี่ยได้ดีไม่ติดละ เฮ้ย ปลาวาฬเกิดทุกคน ไม่ช่างมันตีจนเบื่อ <laughs> ตีจนเบื่อเข้าใจไหม ตีปลาวาฬตีตั้งแต่เด็ก นะฮะตีตั้งแต่ นะฮะตีตั้งแต่ป.4 ได้ปลา อะไรวะปลาแมงมุมอะ แซนูไรอะไรวะอะไรเงี้ยวะ ปลาที่ผมเรียกว่าปลาแมงมุมง่ายๆ โอ้ ปลากลายพันธุ์ โอ้ legendary uncommon ชิบะมันเกิดบ่อยจังวะ ไอ้พวกกล่องแบบ common ขอแบบกล่อง ที่มันมีปลาฉลามสีฟ้ามามั่งนะ ผมล่าผมจำได้ผมได้ราคาดีอยู่ ตอนนั้นนะตอนนั้นแต่ไม่รู้ตอนนี้ราคาดีไหม สีแดงผมก็ว่าดี โอ้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ปลามันก็สีเขียวแล้ว <laughs> เอามาทำไม เอา <laughs> มองในรูปมันสีเขียว <laughs> นึกว่า มองนึกว่าปลาเรืองแสง <laughs> เจอปลาแบบสีเขียวเรืองแสงเหมือนกันโอ้โหงงเลยเฮ้ย งงเลยเฮ้ยทำไมสีมันเหมือนกันจังวะแต่ว่าสว่างไม่เท่ากัน งงเลยชีวิต ใน EP หน้าดูก่อนนะว่า EP หน้าผมจะดูก่อนนะครับว่า เราจะทำวิธีไปโลก2ดีไหม แบบจะดูว่าแบบโอ้อยากจะไปโลก2ดีไหมถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์ ใช่ฮะ ผมว่าจะทำดีไหมอ่ะ น่าจะทำแหละเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ โอ้ Legendary ผมเรียกปลาหลอดไฟสว่างดี เดี๋ยวผมจะตกให้ครบ100ตัวนะแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปขายดูว่าได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดมีเงียบก็ขออภัยนะก็คือ ใช้สมาธิในการตกปลาอยู่ มิติแล้ว โอ้ ปลาอะไรนี่ ปลาเอเลี่ยน ผมจะบอกเลยนะ ทุกคนจำ quest ที่เราทำได้ไหม ที่ก่อนเข้ามาตรงนี้ quest ต่อสายไฟของผมอะผมจะบอกว่า มันที่ถ้าทุกคนเข้ามามันไม่ได้มีแค่ quest ต่อสายไฟนะ มันจะมี quest อะไรสักอย่างที่เป็นแบบซอมบี้นอนอยู่บนเตียงนะฮะ แล้วเราก็ให้กดตามที่มันบอกอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็มี quest อะไรไม่รู้มันเยอะมากนะฮะตอนนี้ quest มันก็เยอะอยู่ แต่น่าผมนี่คือน่าจะประมาณ5อันนะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ก็เยอะกว่านั้นแหละ ไม่ก็น้อยกว่า ผมจำไม่ได้นะฮะ เหิดตกบางมองมัน เอ้ยยะ เปลี่ยนเป้าหมายนะฮะเอาตกไปเลย100ตัว ไม่ต้องละ Legendary นะฮะ โอ้ โอ้ได้แบบใหญ่นะฮะ โอ้มิติไปไม่น่าดูเลย ปลาแมงปลา scorpion ปลาแมงป่อง scorpion fish นี่ปลาแมงมุม โอ้โห อ๋อปลา legendary หาย ตกหลุดพลาดนะ โอ้91ตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ครบ100ตัวเดี๋ยวเราจะลองไปขายกันดู โอ้ได้ปลา สีเหลืองฮะกลายพันธุ์ scorpion อีกแล้ว ปลา scorpion เมื่อกี้ได้ปลา scorpion แบบสี เหลืองนะถ้าจำไม่ผิด95นะปลา95เต็มถัง96แล้ว ปลา legendary นะ ขอ mythic ก่อน100โอ้โหหลุด โอ้โหได้ legendary แทน โอ้เฮ้ยผมพูดจริง เมื่อกี้ legendary ใช่ไหมผมบอกว่าขอ mythic ปิดตัวสุดท้ายมันได้จริงๆอะครบ100ตัวละ ออกจากถ้ำมัน เอ้ยออกจากที่ลับกัน มันลับจนแบบต้นไม้เรืองแสงได้เลย <laughs> นี่เราจะเจอ พวกเอเลี่ยนบ้าคลั่งร้องเพลงอะ มันแปลกจริงอะไร เช็ด ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไหม ก็ไม่ใช่ละ ไม่ โอ้เช็ดหาทางออกไม่เจอ นี่แน่เลย โอ้เช็ด โอเคไม่ใช่ ก็ห้องเดียวกันเหรอวะ เฮ้ยโคตรแปลกมันไม่แปลกหรอกผมก็ นั่นแหละ ผมแปลกใจเอง นี่ไงทางออก โอเคนี่อ่ะทางลงมาโคตรโบราณเข้าไปด้านในปุ๊บโอ้โหโคตรเทคโนโลยีเลย โคตรเทคโนโลยีเลยแหละผมจะบอกให้ นี่นะประตูทางออกเรา โหด้านนอกโคตรเก่าด้านในโคตรเทคโนโลยี สุดยอดนะฮะ เลยร้านขายแล้ว มาดูกันนะฮะ ปลา100ตัวในที่เกาะที่ตกรับจะได้กี่ตัว 3 2 1 37,000ผมว่าได้ ถ้า ผมว่าได้คนสำหรับคนโลกหนึ่ง โอเคนะฮะมันก็ได้เวลาอันสมควรนะฮะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเกิดพูดผิดประการอะไรก็ ฝากขอโทษนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ บะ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 บายเจอกันนะฮะ เจอกัน EP หน้าที่จะไปโลก2นะฮะบาย